องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้อนุมัติงบประมาณโครงการซ่อมสร้างผิวถนน ทางคอนกรีตเสริมเหล็ก พร้อมไหล่ทาง2ช่วงดังนี้ ระยะที่ 1 ตลาดป่าไผ่ตำบลแช่ช้าง ถึงสี่แยกไฟแดงต้นดู่ ระยะที่ 2 จากสี่แยกไฟแดงต้นดู่ ถึงบ้านร้องก่องข้าว ตำบลบวกค้าง อำเภอสันกำแพง เนื่องจากผิวการจราจรมีความเสียหาย และชำรุดในหลายจุด รวมระยะทาง 4.5 กิโลเมตร ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน และผู้สัญจรในเส้นทาง ซึ่งตลอดระยะเวลาในการดำเนินงาน นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง หรือสจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เขต 2 อำเภอสันกำแพง ได้ลงพื้นที่สนับสนุนการทำงาน และประสานการทำงานดังกล่าว เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ และประชาชนที่สัญจรในเส้นทางมีความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และไม่เกิดอันตราย
สำหรับโครงการนี้ก็เป็นโครงการ ก่อสร้างผิวทางคอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมไหลทางขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ระยะทางรวมทั้งหมด 4.5 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 ระยะนะคะ ระยะที่ 1 เริ่มตั้งแต่ ตำบลแช่ช้างนะคะ ตั้งแต่ตลาดป่าไผ่มาจนถึงสี่แยกต้นดู่นะคะ ระยะทางทั้งหมด 1,950 เมตรนะคะ ส่วนระยะที่ 2 ก็ข้ามจากสี่แยกไฟแดงต้นดู่ไปจนถึงบ้านร้องของข้าวของอำเภอสันกำแพงนะคะ ระยะทางก็ประมาณ 2,500 เมตรนะคะ รวมทั้ง 2 จุดที่เชื่อมต่อถึงกันก็ระยะทางรวมกันทั้งหมด 4.5 กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้ก็ดำเนินการไปจนเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งถนนและไหลทางนะคะ แล้วก็เปิดให้พี่น้องประชาชนทั้งอำเภอสันกำแพงและอำเภอใกล้เคียงตลอดจนที่จะต้องใช้ถนนเส้นนี้ผ่านไปมาทุกวันนะคะ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะนำโดยท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนะคะ และดิฉันสจ.ปูนนางสาวณกิตาพ่วงตรงนะคะ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ดำเนินการโครงการต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอสันกำแพง แล้วก็ตลอดจนถึงอำเภอใกล้เคียงของอำเภอสันกำแพงนะคะ แล้วก็ในโอกาสต่อไปทางการบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็หวังว่าคงจะมีโครงการที่ดีๆ เอาไว้คอยอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนในอำเภอสันกำแพงต่อไปค่ะ